สวัสดีค่ะ เบลจากฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ากิจกรรม CPD มีทั้งสิ้น 9 ลักษณะกิจกรรมด้วยกัน EP นี้เราจะมารับฟังกิจกรรมที่ 5 ค่ะ เป็นกิจกรรมบริการวิชาชีพ ซึ่งมีทั้งหมด 6 กิจกรรมย่อยด้วยกันนะคะ ตั้งแต่รหัส 501 จนถึงรหัส 506 หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่ากิจกรรมบริการวิชาชีพ เป็นกิจกรรมในลักษณะใด วันนี้เบลจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมที่ 501 การเป็นกรรมการพิจารณาการเรียนการสอน หรือเป็นกรรมการวิชาการในรั้วมหาวิทยาลัย ตรงนี้สามารถนำมาขอ CPD ได้นะคะ โดยมีน้ำหนักตัวคูณอยู่ที่ 2.0 คูณกับจำนวนชั่วโมงที่เราร่วมเป็นกรรมการนั้นค่ะ กิจกรรม 502 การเป็นกรรมการของหลักสูตรการพัฒนาวิชาชีพ ในองค์กรแม่ข่าย หน่วยงานต่างๆ หรือองค์กรของตนเองค่ะ นับหน่วย CPD ให้หลักสูตรละ 10 ชั่วโมง ไม่จำกัดหลักสูตรต่อปี โดยมีน้ำหนักตัวคูณ 2.0 เช่น เป็นกรรมการหลักสูตรการพัฒนาวิชาชีพ 1 หลักสูตร ก็จะได้คะแนน CPD เท่ากับ 20 หน่วย หากใน 1 ปีท่านเป็นกรรมการ 5 หลักสูตร ก็จะได้ CPD ถึง 100 หน่วยค่ะ กิจกรรม 503 การมีส่วนร่วมในการกำหนดและตรวจสอบหลักสูตรการพัฒนาวิชาชีพต่อเนื่อง เช่น มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรที่ใช้ฝึกอบรมในหน่วยงานของตนเอง ก็สามารถยื่น CPD ได้ โดยคำนวณ CPD ตามจำนวนชั่วโมงที่เข้าร่วม คูณน้ำหนักตัวคูณที่ 2.0 ค่ะ สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการยื่นนะคะ ก็จะมีหนังสือเชิญประชุมพร้อมรายงานการประชุมค่ะ กิจกรรมที่ 504 การมีส่วนร่วมในการพิจารณากฎเกณฑ์ทางเทคนิคในงานต่างๆ เช่น การพิจารณาและแก้ไขกฎกระทรวง มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือกฎเกณฑ์ทางเทคนิคของส่วนงานราชการ กิจกรรมนี้คำนวณน้ำหนักตัวคูณอยู่ที่ 2.0 โดยให้นับ 10 ชั่วโมงต่อ 1 คณะต่อปีค่ะ กิจกรรมที่ 505 การเป็นกรรมการสอบโครงงานวิจัย หรือวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก กรณีต่างมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ หากเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันไม่สามารถขอ CPD ได้ค่ะ โดยระดับปริญญาตรีให้นับ 5 ชั่วโมงต่อเรื่อง ปริญญาโทและปริญญาเอกนับ 10 ชั่วโมงต่อเรื่องค่ะ และน้ำหนักตัวคูณอยู่ที่ 1.0 สำหรับกิจกรรมที่ 501 จนถึง 505 สามารถนับคะแนนย้อนหลังได้ไม่เกิน 3 ปี โดยให้นับจากวันที่มีประกาศแต่งตั้ง เอกสารที่ต้องใช้คือหนังสือแต่งตั้งเป็นกรรมการ หรือหนังสือเชิญประชุมพร้อมรายงานการประชุมค่ะ กิจกรรมที่ 506 คือการเป็นจิตอาสาในงานบริการวิชาชีพวิศวกรรม โดยคำนวณน้ำหนักตามจำนวนชั่วโมงที่ปฏิบัติงาน น้ำหนักตัวคูณที่ 1.0 เช่น กิจกรรมวิศวกรอาสา พูดถึงกิจกรรมตรงนี้พี่ๆน้องๆที่เป็นวิศวกรอาสา เวลาลงพื้นที่ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆ ของสภาวิศวกรหรือองค์กรแม่ข่าย นับเป็นคะแนน CPD ได้นะคะ เช่น การไปลงพื้นที่ช่วยเหลือน้ำท่วม หรือกิจกรรม CSR ต่างๆ จำนวน 6 ชั่วโมง จะนับ CPD ตามจำนวนชั่วโมงที่ปฏิบัติงาน ง่ายๆ คือ 6 หน่วยค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดโดยสภาวิศวกร หรือองค์กรแม่ข่าย หน่วยงานนั้นๆ จะเป็นผู้บันทึกหน่วย CPD ให้ค่ะ แต่หากเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดโดยหน่วยงานอื่น หรือจัดภายในองค์กรของท่านเอง จะใช้เอกสารรายงานสรุปการลงพื้นที่ หรือรับรองตนเองผ่านระบบ CPD ของสภาวิศวกรได้เลย ครบทั้ง 6 กิจกรรมย่อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละกิจกรรมไม่ยากเลย เพียงแต่มีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนชั่วโมง และน้ำหนักตัวคูณที่ต่างกันออกไป บางท่านอาจทำกิจกรรมที่ได้หน่วยความรู้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ตัว เห็นไหมคะว่า CPD ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เป็นเรื่องง่ายๆที่คุณก็สามารถทำได้ค่ะ สู้ๆนะคะ